ถัดจากเรื่องพรรคการเมืองแล้วก็ยังมีประเด็นอื่นที่ควรจะต้องพิจารณากัน ประเทศไทยได้ทดลอง เรื่องระบบการเลือกตั้งมา หลายรูปแบบ แต่วันนี้ข้อเท็จจริงอันที่ปรากฏอยู่ก็คือว่าเรามีผู้แทนราษฎรอยู่สองประเภท ประเภทหนึ่งคือมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนจากเขตเลือกตั้งต่างๆอีกประเภทหนึ่งคือผู้แทนจากระบบบัญชีรายชื่อของพรรค หรือปาร์ตี้ลิสต์ วันนี้ต้องมีคำถามแล้วครับว่า ยังมีความจำเป็นที่จะต้องมีผู้แทนจากบัญชีรายชื่อของพรรคหรือไม่ ตอนที่คิดกันมาตอนร่างรัฐธรรมนูญนั้นก็หวังว่าจะได้คนดีคนเก่ง คนที่ไม่มีความสันทัดชัดเจนในการที่จะไปหาเสียงเลือกตั้ง ไม่ใช่นักเลือกตั้งแต่ว่าจะเอามาใช้ประโยชน์ในทางการเมือง แต่ว่าในทางปฏิบัติจริงๆก็ปรากฏว่ามีคนเลว มาอยู่บัญชีรายชื่อ ซึ่งคนเลวคนนี้ พวกนี้ไปสมัครในเขตไหนในประเทศไทยก็ไม่มีคนเลือก แต่เพราะอาศัยบัญชีรายชื่อก็มานั่งชูคอเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่ได้ มีอาชีพที่ ไม่เป็นที่เปิดเผย แต่ก็มาเป็นผู้แทนราษฎรได้ เพราะเป็นผู้มีอิทธิพลที่พรรคต้องการเอามาใช้ บางคนเป็นเจ้าพ่อคุมอยู่ซีกหนึ่งของกรุงเทพ พรรคการเมืองอยากจะมาใช้ประโยชน์ก็เอามาอยู่ในบัญชีรายชื่อ ลำดับที่จะให้ได้เป็นผู้แทนราษฎรทั้งๆ ทที่คนทั้งหลายก็รู้ว่าคนนี้เป็นคนร้าย เพราะฉะนั้น วันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ทบทวน แล้วก็มีความเป็นจริงที่พวกเราเห็นกันก็คือว่าผู้แทนราษฎรที่มาจากบัญชีรายชื่อนี่ไม่รับผิดชอบต่อใครเลย ไม่ต้องมีความรับผิดชอบต่อประชาชนเพราะไม่ได้ผูกพันกับประชาชน รับผิดชอบกับหัวหน้าพรรคกับกรรมการบริหารพรรคเท่านั้น เพราะว่าเป็นคนที่จะตัดสินว่าตัวเองจะได้เป็นผู้แทนราษฎรหรือไม่ อันนี้ก็นี่ก็เป็นประเด็นที่คณะกรรมการกปปส เคย แสดงความคิดความกังวลเอาไว้ อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเรื่อง องค์กรที่จะทำหน้าที่กำกับดูแลตรวจสอบการเลือกตั้ง คือ กกต.วันนี้ก็ต้องมาทบทวนกันใหม่ครับว่า อำนาจของกกต.เพียงพอที่จะรับผิดชอบ ดูแลให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สุจริตโปร่งใสหรือไม่ เรายังไม่เคยพบนะครับตั้งแต่มีกกต.มาว่ากกต.ได้ เป็นผู้ลงมือสอบสวนสืบสวนสอบสวนจับกุมผู้กระทำความผิดการเลือกตั้งด้วยตัวเอง กกต.ก็ทำตัวเป็นศาลรอให้คนฟ้องถึงจะไปพิจารณา เพราะงั้นที่เขามีตั้งแต่มีกกต.มาก็ยังมีการซื้อเสียงอยู่ เป็นที่ปรากฏทั้งประเทศยังมีการทุจริตการเลือกตั้งอยู่ ถ้าไม่มีใครไปฟ้องไปร้องกับกกต.กกต.ก็ไม่ได้ลงมือสืบสวนสอบสวนไม่ได้ระงับยับยั้งการทุจริต การเลือกตั้ง ในทันทีที่เกิดเหตุ นะครับกกต.ทำตัวเป็นศาลมากกว่าที่จะทำตัวเป็นตำรวจอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ เราคงจะต้องคิดกัน มี ท่านผู้รู้บางท่านนะครับที่เป็นที่เคารพกันมีลูกศิษย์ลูกหามาก ท่านก็คิดเลยกันไปถึงความมีอิสระของสส เพื่อไม่ให้สสเนี่ยต้องอยู่ภายใต้อานัตภายใต้อิทธิพลของใครต้องการให้สสเป็นอิสระจริงๆท่านเคยคิดเลยไปถึงกันว่าสสไม่ต้องสังกัดพรรคการเมืองได้ไหม ซึ่งคณะกรรมการกปปสก็เคยคุยเรื่องนี้และเห็นว่าอันตรายหนักยิ่งขึ้นไปอีกเพราะว่าในประวัติศาสตร์ประเทศไทยเราก็เห็นว่าประเภทที่ลงสมัครสสอิสระในที่สุดก็ขายตัวหมดนะครับ แม้กระทั่งสมาชิกวุฒิสภาที่เราเห็นอยู่เนี่ย มันก็ มีอาการเป็นอย่างนั้น นะครับ ออ พอพูดถึงตรงนี้ก็ต้องกราบเรียนว่า แม้แต่เรื่อง วุฒิสภา ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องมาทบทวน คิดกันนะครับว่า ตกลงเรายังจะมีวุฒิสภาไหม ประเทศไทยจะมีสภาเดี่ยวหรือสภาคู่ แล้วถ้ามีวุฒิสภาเนี่ย มาจากการสรรหาหรือจะมาการเลือกตั้ง ผมกราบเรียนกับท่านที่เคารพนะครับในฐานะที่เป็นนักเลือกตั้งมา ทั้งชีวิตเนี่ย วุฒิสมาชิก ที่ลงสมัครรับเลือกตั้งในจังหวัดต่างๆนี่ เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องพึ่งพาเครือข่ายของ พรรคการเมือง นักการเมือง ไม่ว่าอยู่ที่จังหวัดไหนนะครับ และ ทำให้วุฒิสมาชิกไม่เป็นอิสระตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ต้องทบทวนกันครับว่าเรายังจะมี วุฒิสมาชิกอย่างนี้หรือไม่ ในทางกลับกันครับ วุฒิสมาชิกที่มาจากการสรรหา ถ้ามีการสรรหาที่ มีระบบที่ ดีพอ ก็ยังจะสามารถที่ได้คนที่ไม่ผูกพันกับพรรคการเมืองกับฝ่ายไหนได้ แต่ก็มีประวัติเหมือนกันนะครับว่าทั้งๆที่แต่งตั้งมาสรรหามาเข้าไปเป็นวุฒิสมาชิกแล้วก็มีคนซื้อตัวได้ เข้ามาสังกัดได้ ใน ประวัติศาสตร์ที่ไม่นานมานี้เองนะครับ สิ่งเหล่านี้ครับ ผมคิดว่า มี ประสบการณ์จริง มีสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์และในปัจจุบันนี้ ที่เป็นต้นทุนให้พวกเราสามารถที่จะ หยิบยก ขึ้นมาช่วยกันขบคิด แล้วก็หาทางออกที่เหมาะสมให้กับประเทศเราได้ ผมกราบเรียนว่า หัวข้อสัมมนาในวันนี้เนี่ย ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด มิฉะนั้นการปฏิรูปประเทศไทยของเราก็จะ ไม่บรรลุเป้าหมายอย่างที่มวลมหาประชาชนต้องการ ผมจึงขออนุญาตกราบเรียนกับท่านประธานและท่านคณะกรรมการท่านวิทยากรที่เข้าร่วมเสวนาวันนี้นะครับว่า ถ้าแม้นว่า หัวข้อเสวนาในวันนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลามากกว่าหนึ่งวัน นะครับเราก็สมควรที่จะได้ ได้พิจารณากัน เช่น วันนี้เสวนาไปแล้ว อาจจะยังมีประเด็นที่เรายังไม่ยุติเราอาจจะมีครั้งที่สองที่สามเฉพาะเรื่องนี้ก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่สมควรอย่างยิ่งนะครับ ในนามของคณะกรรมการกปปส.กับผมขอ ฝากความหวังไว้กับ ท่านประธานท่านวิทยากรและพี่น้องประชาชนผู้ร่วม เสวนาครั้งนี้ครับ นี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับประเทศไทย ที่เราจะได้คิด วางแผนสำหรับอนาคต ที่ถูกต้องของประเทศนี้และวันนี้โอกาสนั้นก็อยู่ในกำมือของท่านทั้งหลายแล้ว ผมก็ขอ กราบฝากความหวังของมวลมหาประชาชนไว้ที่ท่านทั้งหลายด้วยครับผมก็ขออนุญาตเปิดการเสวนาณบัดนี้นะครับขอบคุณครับ